กล่องความรู้สู่โอกาส Farming Focus ตอนวิธีปลูกผักออร์แกนิกในเมืองเพื่อสุขภาพของคนเมือง ในปัจจุบันกระแสรักสุขภาพเป็นที่นิยมและได้รับการตอบรับอย่างมากโดยเฉพาะคนเมืองที่ต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลภาวะไม่ว่าจะทางอากาศทางน้ำรวมไปถึงอาหารการกินส่งผลให้คนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพของตนเองและเลือกที่จะซื้อผักผลไม้ออร์แกนิกมากขึ้นดังนั้นจึงเป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่อยู่ในเมืองที่จะปลูกผักออร์แกนิกและนำผลผลิตมาจำหน่ายให้ผู้บริโภคในเมืองโดยตรงโดยไม่ต้องเสียค่าขนส่งระยะไกลและยังเป็นการลดการปนเปื้อนระหว่างการขนส่งอีกด้วยซึ่งผักออร์แกนิกที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเช่นพืชผักสวนครัวพริกโหระพากะเพรานอกจากนี้ยังมีผักสลัด Green Oak Red Oak Butterhead ซึ่งเป็นโอกาสใหม่ในตลาดผักออร์แกนิกอีกด้วย โดยรูปแบบการปลูกผักออร์แกนิกในเมืองที่นิยมก็คือการปลูกผักในแปลงหรือปลูกลงในกระถางโดยมักจะเพาะต้นกล้าก่อนเพื่อคัดเลือกต้นกล้าที่เจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ก่อนย้ายต้นกล้าไปปลูกในแปลงหรือกระถาง วิธีการเพาะต้นกล้ามีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง แช่เมล็ดพันธุ์ที่ต้องการในน้ำสะอาดหนึ่งคืนก่อนนำมาเพาะ สอง เตรียมตะกร้าหรือภาชนะที่มีรูรองด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ สาม นำกากมะพร้าวมาสับเป็นชิ้นเล็กๆและใส่ลงไปในชั้นแรก สี่ ใส่ดินร่วนลงไปในชั้นที่สอง ห้า โรยเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้ลงไปและกลบด้วยดินร่วนบางๆ หก นำหนังสือพิมพ์มาคลุมอีกชั้นหนึ่งและรดน้ำให้ชุ่มหลังจากนั้นประมาณ สามถึงห้า วันจะมีต้นกล้างอกขึ้นมา ขั้นตอนต่อมาคือการย้ายลงถาดหลุมโดยเลือกต้นกล้าที่มีลำต้นยืนตรงและมีรากมากเพราะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงผู้ประกอบการต้องดูแลรดน้ำต้นกล้าอย่างระมัดระวังเมื่อต้นกล้ามีอายุได้ประมาณ ยี่สิบ วันต้นกล้าจะมีความแข็งแรงและสามารถย้ายลงแปลงหรือกระถางเพื่อปลูกต่อไปได้ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการดูแลรักษาซึ่งถือได้ว่าเป็นขั้นตอนสำคัญในการปลูกผักออร์แกนิกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีโดยมีวิธีการดูแลดังนี้ หนึ่ง การรดน้ำควรรดอย่างสม่ำเสมอทั่วถึงและเหมาะสมกับผักแต่ละชนิดโดยรดลงตรงหน้าดินให้พอชุ่มระวังอย่าให้เกิดน้ำขังเพราะอาจทำให้รากเน่าได้ สอง การพรวนดินควรพรวนดินทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันโดยพรวนให้ทั่วทั้งแปลงและพรวนให้ลึกพอสมควรทำให้ดินร่วนและมีช่องว่างที่จะนำพาน้ำและสารอาหารไปสู่ผักได้ดีแต่ระวังอย่าให้ถูกรากเพราะอาจทำให้รากขาดได้ สาม การใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดินควรเลือกใส่ปุ๋ยให้เหมาะกับพืชโดยโรยให้ทั่วแปลงปลูกในปริมาณที่พอเหมาะแล้วรดน้ำให้ชุ่มหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วทุกครั้ง สี่ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช ควรใช้วิธีการถอนวัชพืชและเก็บวัชพืชออกด้วยมือ และใช้วิธีธรรมชาติในการกำจัดศัตรูพืช เช่น การปล่อยกบ คางคก จิ้งจก เพื่อมาคอยจับแมลง รวมถึงใช้น้ำหมักชีวภาพไล่แมลง เช่น น้ำหมักใบสะเดา และ ห้า การป้องกันโรค โดยการควบคุมอุณหภูมิ ความเข้มของแสง ความชื้น เพื่อป้องกันโรคพืชในเบื้องต้น เมื่อผักที่ปลูกเจริญเติบโตได้เต็มที่ ผู้ประกอบการควรหมั่นตรวจสอบระยะเวลาในการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผักออร์แกนิกที่ดี และมีคุณภาพสูงสุด โดยผู้ประกอบการจะต้องมีความรู้และเข้าใจถึงธรรมชาติของผลผลิตของพืชแต่ละอย่างแต่ละชนิด ได้แก่ อายุของผักที่เหมาะสม ลักษณะรูปร่าง สีสันและขนาด สภาพดินฟ้าอากาศ ช่วงเวลาในการเก็บ ซึ่งวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพืชผักออร์แกนิกที่เป็นที่นิยม มักจะเก็บเกี่ยวด้วยมือ โดยใช้มือเด็ด หัก หรือใช้เครื่องมืออย่างง่าย เช่น มีด หรือกรรไกร
ระยะเวลาเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เราเก็บก่อนได้ แต่เราจะเก็บหลังไม่ได้ ถ้าเราเก็บหลังต้นเขาแก่เกินไปมันจะขม พอตัดผักเสร็จเราก็จะมีการแบบล้างน้ำเนาะ ล้างน้ำให้ลูกค้าก่อน เพื่อให้ผักเขาแบบสดชื่น จริงๆผักอินทรีย์อะค่ะ ถ้าเราปลูกแบบปลอดสารจริงๆ แล้วก็เก็บสดที่บ้านตัดแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ย เขาสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เหี่ยวถึงสองอาทิตย์
เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ในตอนต่อไปเราจะมีวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค เชื่อถือได้อย่างไรว่าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และมีมาตรฐานออร์แกนิก ติดตามต่อได้ในกล่องความรู้สู่โอกาส Farming Focus ตอนเก็บรักษาอย่างมีคุณภาพ จัดส่งผักออร์แกนิกอย่างมีมาตรฐาน